แขนขวาชิโนแวคฉีดกันตาย แขนซ้ายชิโนฟาร์มดูงามสี ขวาขวาโมเดอร์นาก็เข้าที ขาซ้ายสปุกนิกวีมีพลัง หน้าอกฉีดแอสตราเซเนกาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเลือกมาที่กลางหลัง สองสีข้างฉีดไฟเซอร์แบบจังๆ หน้าผากฝังแคปซูลยา ฟ้าทลายโจร <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกบ่มึงกับกูละตายโอดแม่มันนี่อืม กูเฮ็ดเบิดแล้วแนวใดได้เงินน่ะหวัดดีครับเสียชัด อืม กูเนี่ย ดนตรีไหมครับ เสียชัด เอ๊ะเสียชัดโอนมาโอนมาเสียชัดอ่ะอ่ะอ่ะมาเลยมาโอนมาเลย โอนมาเลยคุณมาที่ถีบเขา เอามาเลยผมนี่แหละเสียชัดเออโอนมาเลยอืมมาเลยโอนมาเลยโอนมาเลยอืมเฮ็ดเบิดแมงเบิดละกูแนวใดได้เงินมึงคิดว่ากูมีงานปานนั่นบ่ ห่วย ชีวิตกูนั่น หยุดร้องโอนห้าบาทกูหยุดตลอดละอีกห้ามึงโอนเถอะ ขอผ้าที่คาดหัวห้าสิบบาทกูไม่ได้มาขายของกูมาร้องเพลง ขอบคุณนะครับที่ยังอยู่เคียงข้างกันนะครับสำหรับคุณเจนรบสำเภาดีนะครับผม ขอเลขบัญชีครูเต้ยหน่อยค่ะอืม <laughs> เบิ่งเอารถวะ วาสนากูแม่งเบ้าแทบตายแม่งโอนเงินขอเลขบัญชีครูเต้ยกับเลขบัญชีบักเบิ้ลตอนนี้ ขอฝนตกที่หน้าตาดหน่อยครับ <laughs> หาเมื่อจะมันมึงเฝ้า วันนี้ฝนตก <laughs> ลงขี้ลงขี้ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมเนาะเธอ เมื่อวันจันทร์สวัสดีครับพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ครับผมแมม แล้วเราอกพ่อตายบ่ไอว่า แนวตีนถีบหน้าเมียเขาอุกอังเอา มันด่ากู
โตมื้อคืนฝันเห็น
พรุ่งนี้หวยออกอะไรค่ะถ้ากูรู้กูซื้อคนเดียว
ฝันเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นหน้าตาเลย
ขอซื้อขนจมูกหน่อยค่ะ มึงจะไปหาถ้าแตกอย่างขนจมูกนะขอเลขสองตัวหน่อยค่ะนั่งเฉยๆโอนห้าสิบ โอนเดอร์อีบอกนะดะ แต่ละหัวข้อเข้าหมดเงินทองหายากจริงแม่นครับเอ้ยเงินหายาก ถอนฟันโอนสองพัน <laughs> กูจะถอนแก้วกูทำไม ขอคนนะแข้งนะครับไอ้ จุดทูบตอนไหนครับ กูจุดทูบเหรอเออ ขอซื้อกีตาร์สิบบาทเมื่อไปจะได้เงินดอกกู ขอคู่กรรมหน่อยครับมันมีแต่ผูกกรรม อืมเบิ่งเขาโดนขัดหัดเพลงกูแม่งบ่มีบกี่เพลงแม่งเบ้าบ่ถึก เออ ไอเพลงพลังวิเศษหากระไทยเอ็มวี บอกกูขอแล้วแบ่งเงินในบัญชีให้คุณก้อง ไล่ห้วยสักสามสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยค่ะอีหยังเออเออธนดลเออโอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์สามล้านบูเดอร์บ่มันหน่อยๆเด้อนะครับ คำขอโอนสิบบาทโอ้ยมาได้คนเอ้ยคนแรกที่ขอเพลงเจ้าอู คำขอร้องหน่อยวะ
เว้าง่ายแท้น้อ
ทิมอายบ่ว่าขอร้องแก้วตาจากน้อยได้บ่ ให้ตั้งหลักก็นอแค่คำว่าพอ เออเอาซะหยุดหายใจโอนสิบบาท มึงนี่มึงวางแผนฆาตกรรมกูเนาะ ทุบกระจกข้างหลังให้ห้าสิบบาท เงินกูเพื่อที่สร้างแล้วนี่นะแล้วก็ต้องทุบทุบให้ให้แลกเงินกับ มึงยี่สิบบาทสองร้อยบาทกูถามหน่อยเถอะไอ้พวกให้โอนสองร้อยสามร้อยห้าบาทสิบบาทมึงโอนเข้ามาสักบาทกันหรือยังเนี่ย ขอซื้อกีตาร์ต่อค่ะบอบอขาย กีตาร์บ่มีขาย ขอเงินเนี่ยจะห้าสิบบาท ถ้ากูได้เพราะกูได้เพราะสิบบาทมาพูดดินะ อืมมึงยังจะมาขอเงินกูอีกบ่ เฮ้ย มึงมานั่งหัวอย่างเดียวนี่น้อง อืม เออเอามึงเฮ็ดงานเหรอ ขอเลขสามตัวหน่อยครับเข้ามาก็รู้จักแชร์ด้วยนะครับผมรอเลขทูปปู่กล้องอยู่นะครับ ทูบยัง อ๋อจุดทูบเป็นตัวเลขนะบ่ บ่ อืม ขอเงินนะครับหอมแก้มตัวเองโอนหนึ่งร้อยบาทมึงเบิ้งแต่ละอย่างถอดเสื้อโอนยี่สิบ มาลำลูกกาวันไหน เอ้ากูสิไปเมื่อใดก็สร้างกูตัวมึงเป็นพ่อกูบ่มึงสิมาถามข้าวถามข้าวกูแท้เออกูสิไปว่าไปก็เรื่องของกูตัวเดียวนี้ ขอเพลงเวรกรรมหน่อยครับยี่สิบบาทมีบ่ ตดโอนสิบบาท อืม นี่เอาไป ตดลมนี่แหละ ลองรวยห้าสิบขอลองช้ำโอนหนึ่งบาทเอา อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการขอเพลงกูละ แล้วมันว่านางเอ้ยอุกอังหายมันมาเหลือใจหลายเมื่อน้องมีภัย ก็ได้แต่จอบก็ได้แต่น้ำแสมแหลมสายตาบอกกล้าเว้าบ่หังบ่แพงบ่ได้ว่าตัวกันปานมาเฮ็ดได้ จังใด แสนเสียดายที่คนผู้ให้คืออ้ายได้แค่ฝันอ่อนซ้อนแต่เพิ่นและผู้เคียงไกลมองได้กากมองได้ขายคือสิได้ อืมได้แค่นี้ละ คู่ครองโอนสองร้อยเออให้มันได้จริงๆเด้อ นะ บ่มีหยังมาพังทลายความหังเอาสองลงได้มันดินสลายยังมันคงคือจังตอนเริ่ม เบิ่งแต่ละข้อความ บ่คือต้นฉบับคือบ่คือต้นฉบับ ต้นฉบับไผ่ละบัดนี้หยุดร้องโอนห้าสิบ พวกมึงเป็นไบโพล่าพวกมึงรู้ตัวไหมอ่ะร้องเพลงนี้ให้ห้าสิบหยุดร้องให้ห้าสิบสรุปกูต้องทำยังไงถึงจะได้เงินพวกมึงเนี่ยสุขสันต์วันเกิดค่ะขอบคุณมากครับ Happy Birthday นะครับ ก็ขอให้ผม ได้ สักเสี้ยวหนึ่งของคุณธนดลเข้าบัญชีผมก็บุญหัวผมแล้วครับผม คู่ขนานสิบบาทนั่นเห็นบ่สามเพลงวนอยู่นี่แหละหยุดร้องโอนห้าสิบ สุทธิการ อ่ะบัดดี อรุณอรุณเพื่อนรัก ขอเลขบัญชีปลายปลายหน่อยครับ <laughs> น้องปายน้องปายกับคุณนุกเขาไม่ต้องขอหรอกครับผมเออ มึงบ่ไปเบิ่งเฟซเขาบ่ พวงไอ้ พวงมาลัยพวงเงินบักใหญ่อะ เต็มอยู่หน้าบ้านเขานะ ขนาดเขาบ่ขอได้นี่กูนี่ต้องมานั่งเรียกแก้มเจ้าของกัดหำเจ้าของอยู่นี่เพื่อจะเป็นเงินอยู่นี่ ร้องเพลงกลับหลังโอนห้าสิบบาท อืม ตบมือสิครับ ท่อง A B C ให้ยี่สิบบาทเออตัวนี้น่าจะได้เงินอยู่นี่ A B C D E F G H I J K L M N O P หยุดร้องโอนหนึ่งบาท หอมแก้มเจ้าของโอนห้าสิบ ในโลกวันนี้ผู้ใดหอมแก้มเจ้าของได้บ่ ฮะ อ่ะ สุรศักดิ์น้อง บอกสุรศักดิ์
สุรศักดิ์หรือเมีย
สุรศักดิ์ สุรศักดิ์บอกว่าคิดถึง
อ๋อ
อ๋อแต่กูไม่ได้คิดถึงมึงเลยครับสุรศักดิ์กูไม่ได้มีความคิดถึงมึงเลย กระเทยสีอีสานหนึ่งร้อยบาทครับไอ้เอ้าเจนลบสำเภาดีกูจะได้เงินสุดยอดกองหน้า ตัวใช้โอกาสไม่เปลือง เมื่อเมียเผลอ ในการออกจากบ้าน อืม อืม กระเทยอุบลมักลักผัวก่อนไม่นอนกงกระเทยมักจงนั่นคือกระเทยน้องบัวกลางคืนออกล่ากลางเว้นออกขาล้อเลี้ยงงัวว่าแล้วอยากหัว หมูกระเทยเมืองสุรินทร์ หัวโปกแต่น้อยคักหลายกระเทยก่อนกัน นัก คำพันธ์ อนุสรณ์ขอเงินนะครับกูก็หาเหมือนกันนะคำพันธ์กูก็หาเหมือนกันกูก็ยังไม่รู้ว่ากูได้สักกี่บาทเนี่ยยี่สิบบาทปีนกกไม้นะครับ ต้นไหนแบบนี้ปีนต้นไหนกูปีนจนลื่นหมดล่ะ ไม่ไม่คิดถึงเบลอ่าสุรศักดิ์คิดถึงคุณเบล เมื่อมียัง เมื่อพังทลายความหังสองลงได้ กระโดดตบสิบทีโอนห้าร้อยกีบห้าร้อยกีบเป็นเงินจากบาทวะ สองบาทบ่ ประมาณสองบาทกว่าบาท กระโดดตบ บอกฮักเมียตอนตีสองคืออย่างครับกูเกมครับกูเกมครับ อย่าบังต้นไม้ค่ะ มึงยางกลับไปเบิ่งในป่าผมไปครับมึงอยากเบิ่งต้นไม้นะ กัดหูเจ้าของโอนห้าสิบ ขอดูไส้ในหน่อยค่ะ ไส้ในอย่าง ขึ้นต้นไม้ให้สองร้อยครับมันมืนมันมืนฝนตกหากระเซ้ามันมืนกูสิตกตายนะมึงหาแนวที่กูบ่เป็นตาตายแล้วก็ได้เงินได้บ่นี่ อืม ยี่สิบสามนี้เป็นวันเกิดหนู พี่ก้องอวยพรให้หนูหน่อยค่ะก้อยปิยนาถขอให้มึงเลิกแรด โอเคเนี่ยได้รับคำอวยพรไปแล้วหวัดดีก้องหวัดดีอรุณเพื่อน ดีทำเจ้าของโอนสามสิบไปมึงไปดีดเจ้าของผู้ ขอให้มียอดผู้ติดตามห้าล้านเร็วๆนะครับ เอามาอย่างผู้ติดตามกูอยากได้เงินกูมาหาเงินกูไม่ได้ไปหาผู้ติดตามเนี่ย บอกชื่อกิ๊กห้าคนโอนร้อยหนึ่ง
ให้พูดไหม ให้เว้าบ่
คุ้มบออีคา
หนูบอกบ่
หืม หืม
พ่อบ่ล่ะหาคนน่ะ